ให้กูพูดเหรอ
เออสัตว์กดไปนานแล้ว
อ๋อสวัสดีครับ มึงอัดอยู่ปะเนี่ย
อัดอยู่
โอเคสวัสดีครับตอนนี้รายการ CMG หนึ่งนะครับหรือว่า Call Me Gamer นะครับวันนี้เราก็ได้จากหายไปนานมากเราวันนี้เราก็มา ไอ้เชี่ยมันก็มาหากูดิอยู่ไหนอะวันนี้เราก็มาจะมาพามาดูถ้ำนะครับถ้ำที่เราทำไว้ให้สำหรับสมาชิกทุกท่าน
มาเซิร์ฟใหม่นะครับ
เข้ามาเอา
คนแรกเท่านั้นนะครับที่เข้ามามีสิทธิ์โชคดีที่สุดนะครับ
อ่า อ่าใช่ครับไอ้ยมึงลงมาข้างล่างดิเฮ้ย
ไอสัตว์
ไอ้ตรงที่มันเขียนเหมือนมีบ้านคนอยู่อะไรอะไรรักลบอะไรอะ
นะครับจำทางไว้นะครับนี่คือตึกสูงๆอะเรียกว่าโดมนะฮะ เราจะต้อง
ในเกมในเซิร์ฟของเราเรียกว่าโดมนะครับ
มาทางนี้ครับแล้วจะเห็นแสงสว่างใต้น้ำนะมันคือลาวาเข้าไปเลยฮะ
นะครับ เราต้องดำน้ำลงไปนะครับ ถ้าคุณ
นะครับดำลงไปให้สุด
มีอะไรกินมา ถ้าคุณมีอะไรกินมาก็กินด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตายนะครับจมน้ำนาน
นะครับเดี๋ยวตายฮะ
โอเคครับ พอคุณโดนปักอย่างนี้นะครับ พอคุณอยู่ตรงนี้ เห็นตัวผมป่ะเห็นตัวผมป่ะพี่อยู่ไหนวะ
นะครับ
ลงมาดิเออ
และนี่คือ
เห็น ว่า
สิ่งที่ท่านจะได้เข้าไปเจอนะครับแต่ว่าผมให้คุณดูแค่นี้แหละครับ
โอเคครับ มึงสามารถขุด
คุณอยากรู้อะไรคุณก็เข้าไปเองนะอันนี้ของ
เอ้ย มันหยิบตรงนี้ได้นะเว้ยเอ้ย โอ้โห มึงให้ของกากมากเลยว่ะไอ้เหี้ย อย่างนี้มันก็ขุดนานเลยดิ
อ๋อ ก็เปล่ามันของมัน ตอนแรกๆเราเล่นไงเราก็ใช้ของแบบนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมาย
ได้ pickaxe สักหน่อยแป๊บนึงใส่อีกอันหนึ่งโอเคป่ะตามมาตามมาตามมา
ไหน
come on come on กูใส่อีกอันหนึ่งมาตามมา นี่นะครับ ดูจากสังเกตจากฟอนต์บ๊อบนะครับ
ครับ
หรือว่าแฟบซักผ้าแถวบ้านเรานะครับไอ้ที่มันดูดน้ำอะครับไอ้ที่ไว้ล้างจานนะครับ
จะเจอสปอนบ๊อบนะครับเข้ามาเสร็จเจอนะครับ จะเจอป้ายนะผมทำไว้ให้นะครับเพื่อทุกท่านนะฮะ
และนี่ครับเจอป้าย go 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 ไอ้เหี้ยมันก็เดินหลอกกูดิไอ้เหี้ยกูเป็นคนพูด
มีน้ำนะห้องส้วมฮะ
เอาตรงนั้นไม่ต้องลงครับมีแค่นั้นนะครับโอเคครับตามมาครับ ตามมาสิเออเอ้ยเราป้ายหายเอ้ยป้ายหายติดป้ายดิไม่ต้องติดมั้งรู้อยู่แล้วมั้งนะ
และนี่ครับ ส้นตีนครับ มันทุบป้ายครับ
นี่ครับสังเกตแล้วก็ขุดแม่งตรงกลางอย่างนี้นะครับดูครับขุดตรงกลาง
ให้ดูแค่นี้แหละครับ
เอาไอสัตว์มึงเข้ามาก่อนดิ ให้มันดูเหมือนว่าอยากเข้ามาหน่อยดิ
โอเคโอเค
เอาเข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามามานี่มานี่เอากู
ให้สะกิดเพียงพริบตาเดียวนะฮะ
โอเคครับเดินเข้าไปสุดข้างในเลยนะครับตีครับตีปุ๊บปุ๊บเข้าไปข้างในเลยครับตามมาครับ
ว้าวนั่นนะครับเจอเสร็จแล้วครับ
เอาไอสัตว์
ท่านั้นท่านก็รู้แล้วครับว่ามีอะไรข้างในนะฮะ
ไอ้เหี้ยมันก็เห็นแค่ iron หนึ่งมันก็เข้ามาข้างในลึกๆดิจะได้รู้คนอื่นเขาจะได้แบบเอ้ยน่าเล่นน่าเล่นว่ะอะไรเงี้ย
เดี๋ยวคนเขารู้หมดเดี๋ยวคนเขารู้หมด
มันก็อะไรน่าเล่นโอ้โหแล้วเป็นกูกูพาเข้าไปข้างในแล้ว
<laughs> เอาเลยไม่ต้องแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวเขาไม่
มึงอัดแค่นี้เหรอวะโอ้โหโคตรเปลืองเลย
จะเอาไงต่อ
ก็บอกให้เดินไปไหน
เข้าไปดูในเมืองแล้วกัน
เอาเฮ้ยแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยเออตามมาตามมาตามมา เอาไปไหน
ตามไปไหน
พูดมาทางนี้ไงเออมาตามมา ตามมาตามมาตามมา ตอนนี้กูเป็นดีเจอยู่ว้า
เจเหี้ยอะไร
เออลืมแนะนำตัวเลยว่ะกูก็ THETITSGAMEart แล้วก็ไอ้ที่เสื้อฟ้าเนี่ยไอ้ที่มันโดดอยู่บนหัวผมนั่นก็คือ THETITSGAMEPee นะไอเนี่ยมึงกดตัว F5 ดิให้เขาดูว่าเป็นมึง
นะครับ กดแล้วเว้ยกดแล้วกดแล้ว
โอเคโอเคแล้วคลิกช่องกลางนะครับแล้วก็วิ่งเข้าไปข้างในนะครับ
นะครับมีสกิดนิดเดียวครับ
เอาไอ้ตากล้องตากล้องเข้ามาตากล้องตากล้องเข้ามาตากล้องเออตากล้องเดินเดินเข้าไปข้างในลึกตากล้องเดินเข้าไปลึกๆเลย นี่นะครับแล้วก็จะมีเห็น iron มีโก แล้วก็มี diamond นะครับโอเค
มีเหี้ยอะไรอยู่ในห้องนี้ด้วยนะฮะ
เข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้โอ้
กูทำไว้เองนะ
สำหรับคนแรกนะครับที่เข้ามาเจอในเซิร์ฟของเราเซิร์ฟ CMG นะครับคนที่เข้ามาเจอคนแรกจะเป็นผู้โชคดีนะครับในนี้ก็จะมีพอเปิดเข้าไปก็จะมีของให้เราอยู่ข้างในอีกเยอะแยะเลยนะครับ
ดังนั้นมึงจึงต้องรีบเข้านะฮะ
ใช่ครับไม่งั้นคุณจะโดนเพื่อนของคุณจิกหมดเลยนะครับ
นะครับมันเป็นโชคดีของคุณมากเลยครับ
โอเคครับแล้วเราก็พามาดูกันแค่นี้พอนะแล้วก่อนนะซ่อมก่อนซ่อมประตูกันซ่อมประตูกัน เรามานี่มานี่เรามานี่เรา มานี่มานี่มานี่ เรามาปิดประตูโอเคครับขอจบการรีวิวแค่นี้
คลิปนี้ทำเมื่อ คลิปนี้ทำเมื่อ
คลิปนี้ทำเมื่อวันที่2นะครับ2 ตุลา
3สัตว์ 3พอ3 ตุลา
2พอ 2พอ2
3ไอ้ควายสอบมันสอบเฮียมยังจำได้อยู่เลยเฮีย3 ตุลานะครับ
เอา ไอ้จริงไอ้เหี้ยกูเขียนข้อสอบวันที่2ไอ้สัส
ปี อ้าวชิบหายมึงอะตกทุกวิชาเลยอ่ะ
เอาจริงอ่ะ เอาจริงอ่ะ
3 ปี 54นะครับรีบมาเลยนะครับรู้ว่ายิ่งใกล้ยิ่งโอเคนะครับ
วันที่ 2 ครับพีพีครับพีพีครับวันที่2นะครับพีพี วันที่2ครับคุณจำผิดหรือเปล่าครับ
สองส้นตีนเลยในห้องกูเขียน3อ่ะขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ใน คอมเขียน ไอ้ กูเข้าไปตรวจในเน็ตแม่งเลยสัตว์